รถไฟ หนึ่งในรูปแบบการคมนาคมแสนสะดวก และได้รับความนิยมสูงทั้งบนพื้น ลอยฟ้า ใต้ดิน และอดีตหรืออนาคต วันนี้สองแฝดรถไฟครับ ทาจิบานะฮิคาริกับโนโซมิ ผู้บริหารศูนย์ควบคุมรถไฟของสถาบันไฮแลนเดอร์ คู่แฝดจอมแสบที่ปรากฏตัวครั้งแรกในเนื้อเรื่องคณะกรรมการแผนงาน มาพร้อมบุคลิกจอมก่อกวนแสนแสบจนหน้าตีก้น และเปลี่ยนคุณครูทุกคนให้กลายเป็นอีโมจิร้องไห้ แต่ถึงสองคนนี้จะเป็นเด็กแสบที่คนหนึ่งลอยๆนุ่มๆ กับอีกคนร่าเริงทะลุฟ้า ทั้งคู่ก็มีพรสวรรค์ด้านการขับรถไฟ และได้เป็นตัวเอกหลักในอีเวนต์ล่าสุด ซิ่งสุดรางรถไฟไฮแลนเดอร์ ตามหารถไฟที่หายไป เรื่องราวของฮิคาริ โนโซมิ และอาโอบะ ที่ได้รับงานส่งสินค้าชิ้นสำคัญมาก สำคัญจนทุกแก๊งในคิวทอสต้องตามล่า ทั้งแก๊งนักซิ่ง แก๊งตลาดมืด แก๊งหมวกกันน็อก รวมถึงนักข่าวหิวแสง จนกลายเป็นอภิมหาความชิบหายระดับปูนปูน จะว่าไปท่าหมุนติ้วๆนี่ก็น่ารักดีเหมือนกันนะ แหม โอเค วันนี้คิวฮิคาริครับ มา คุณครูนั่งรถไฟไปทำงานด้วยความเบื่อ แต่ไม่นาน คุณครูก็เห็นฮิคาริมาตรวจตั๋วรถไฟ พอเจอกับคุณครู ฮิคาริก็ขอตัวไปทำงาน แล้วบอกให้คุณครูรอก่อน แต่แป๊บเดียวฮิคาริก็กลับมา พร้อมบอกว่าตรวจตั๋วเสร็จเรียบร้อย ก่อนชวนคุณครูมาเล่นด้วยกัน เริ่มจากฮิคาริเอาขนมแท่งรสระเบิดเพลิงให้ พอกินเข้าไป คุณครูก็รู้สึกเผ็ดจนสำลัก ต่อมาฮิคาริก็ให้กินลูกอมรสระเบิด flare อันนี้ไม่ขอกินได้เปล่า และมันก็เปรี้ยวจนคุณครูหน้าเบี้ยว คุณครูเลยถือโอกาสป้อนลูกอมนี้ให้ฮิคาริบ้าง ฮิคาริก็กินได้ปกติพร้อมบอกว่าฮิฮาริฮอบหินเฮียวเฮียว อ๋อฮิคาริชอบกินเปรี้ยวๆ โอเคโอเคโอเค พอคุณครูถามว่าฮิคาริอู้งานมากินขนมได้เหรอ ฮิคาริก็บอกว่าเลิกงานแล้ว เลยมานั่งเล่นกับคุณครู โอ้ยนายฉา ใช่คุณครูยังเลิกงานไม่ได้ แล้วก็เล่นกับฮิคาริจนถึงสถานีปลายทาง คุณครูบังเอิญเจอฮิคาริระหว่างเดิน แล้วฮิคาริก็ชวนมาดูมดด้วยกัน เป็นศึกแห่งมด แร็กนาร็อกครั้งสุดท้ายในคิวทอส ซึ่งฮิคาริก็ถามคุณครูว่าเชียร์ฝ่ายไหน ที่มีทั้งมดดำกับมดแดง ทั้งคู่เชียร์มดสู้กัน จนมดแดงเริ่มปล่อยของเหลวใส่ฮิคาริ หมายถึงปล่อยกรดมดใส่อะ คุณครูพาฮิคาริไปล้างหน้า ฮิคาริก็บอกว่าโดน damage 500 ล้านต่อวินาที แล้วบอกว่าจะแก้แค้นพวกมดให้ได้ ก่อนฮิคาริจะขอให้คุณครูซื้อขนมให้ คุณครูบังเอิญเจอฮิคาริอีกแล้ว และคราวนี้ฮิคาริชวนมาเล่นเกมพื้นลาวาด้วยกัน โดยถ้าเหยียบพื้นสีขาวจะปลอดภัย เหยียบสีอื่นคือตกลาวาตาย คุณครูก็เล่นกับฮิคาริจนไปถึงย่านการค้า แล้วพบว่าพื้นสีขาวเริ่มไม่มีแล้ว แต่ข้างหลังนั่นเพียบเลยนะ ฮิคาริเลยบอกว่าพรมหน้าร้านค้าเป็นที่ปลอดภัย แต่พอโดดปุ๊บ คุณครูก็ชนกับชาวเมืองคอกี้เข้า และขอโทษขอโพยกันใหญ่ แต่ชาวเมืองคอกี้ก็เห็นว่าเล่นสนุกกัน แถมตัวเองก็เคยเล่นแบบนี้สมัยเด็กด้วย ตอนนี้คุณครูอายมาก แต่ฮิคาริก็บอกให้เก็บความอายแล้วเล่นต่อ จนทั้งคู่เล่นไปยาวถึงหน้าชาเล่ พอคุณครูถามว่าฮิคาริตั้งใจจะไปไหน ฮิคาริก็บอกว่าไม่รู้ ลืมไปแล้ว แถมที่เล่นเมื่อกี้คุณครูตกลาวาตายตั้ง8ครั้ง เพียงแต่ที่หน้าชาเล่พื้นสีขาวไม่มีแล้ว ฮิคาริเลยคิดว่าตายแหง คุณครูก็บอกว่าจะช่วยฮิคาริเอง ก่อนจะอุ้มฮิคาริข้ามพื้นเข้าไปในชาเล่ วันนี้ฮิคาริมาที่ชาเล่แล้วมาชวนคุณครูเล่นเหมือนเคย ซึ่งคุณครูก็งานเยอะ แต่เพื่อฮิคาริ คุณครูเลยรีบปั่นงานเสร็จแล้ว ฮิคาริเลยชวนคุณครูไปซื้อขนมกินด้วยกัน ทั้งคู่ไปกินขนมทั้งวันจนพระอาทิตย์ตก แต่อยู่ๆฮิคาริก็ร้องโอยออกมา แล้วบอกว่าปวดฟันแบบคาดไม่ถึง ก่อนให้คุณครูช่วยดูให้หน่อย
ここ、ここ。そう、奥の方。歯が痛い。先生、見える？右の奥歯がね、痛いの。そこ、ズキズキ。どうすればいいの？光死亡フラグ。助けて、先生。
สุดท้ายฮิคาริก็ปวดฟันเพราะกินขนมมากเกินไป คุณครูก็เลยบอกให้แปรงฟันก่อนนอน แล้วไปหาหมอฟันตอนเช้า ถึงจะไม่อยากไปหาหมอฟัน แต่ฮิคาริก็ยอมไป เพื่อจะได้เล่นกับคุณครูอีก ฮิคาริมาชาเล่อีกแล้ว และคราวนี้เอาแกงกะหรี่รสเผ็ดจัดมากิน ฮิคาริก็บอกว่าจะเปิดใจกินรสเผ็ดแทนหวานเพื่อปกป้องฟัน และเป็นฮิคาริคนใหม่ แถมบอกด้วยว่าตัวเองอยู่ยงคงกระพัน แต่พอกินเข้าไป ฮิคาริก็บอกว่ามันเผ็ดมาก เผ็ดแบบโดน critical damage คุณครูเลยรีบไปซื้อนมมาให้ดื่มดับความเผ็ด สุดท้ายฮิคาริก็บอกว่าได้ความเสียหาย 10 พันล้าน และจะไม่กินของเผ็ดอีกแล้ว ก่อนจะมากินไอติมกับคุณครูด้วยกัน